พจน์หมายถึงข้อความที่สามารถบอกได้ว่าจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่น ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ก็จะเป็นจริง ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์เป็นเท็จ กทมอยู่ภาคใต้ของประเทศไทยเป็นเท็จ ภูเขาสูงที่สุดในโลกอยู่ในประเทศไทยเท็จ 2เป็นจำนวนคู่จริง 2บวก3เท่ากับ2คูณ3เป็นเท็จ 100ยกกำลัง0เท่ากับ1เป็นจริง เซตว่างเป็นสับเซตทุกเซตจริง ผลบวกมุมภายในรูปสามเหลี่ยม 180 องศาเป็นจริง ส่วนประโยคที่ไม่เป็นประพจน์ก็คือประโยคขอร้องประโยคคำสั่ง หรือว่าประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม เช่น ขออภัยในความไม่สะดวกไม่เป็นประพจน์ กรุณาแต่งกายให้สุภาพไม่เป็นประพจน์ โปรดงดสูบบุหรี่ก็ไม่เป็นประพจน์ ห้ามนำอาหารเข้ามาในห้องสมุดไม่เป็นประพจน์ จงเติมคำในช่องว่างไม่เป็นประพจน์เหล่านี้ รวมทั้งพวกสุภาษิตก็ไม่เป็นประพจน์